บายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องแดดกำลังอัน สิลับขอบฟ้าพี่น้อง มาเล่นกันจะจ่อยแต่บ่มีไผเลยพี่น้องมื้อนี้เงียบ เจอแต่ยายผู้เดียวนั่งอยู่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เจอแต่ยายผู้เดียวนั่งลิ้นขี้ดินอยู่ สาวอ่อนมานั่นไปไสยาย
ทำไมนุ่ง
เอ่อเพิ่นไปบ้านนายูง ส่วนสาวจ่อย
มันมา
สาวจ่อยบ่สบายพี่น้องไปฉีดวัคซีนเมื่อวานนี่ มาสลบเลย อันนี้ก็มาเบิ่ง มาเฮือนก็เลยเห็นยายเพิ่น อันนั้นเลือกดินอยู่คัดดิน มันเป็นดินดากเนาะยาย
นอน
ดินมันโนนเนาะดินโนนนั่นพี่ยายก็สาดลงมา ทางบันได มาวันนี้ก็ดูแบบคือว่าสะอาดสะอ้างเนาะ เดี๋ยวก็ไปด้วยพี่เนาะ เป็นห้องแล้วก็ นี่บรรยากาศ ยายเรา เอาดินที่มันเป็นก้อนพี่น้องแล้วก็เสียไปถอก สิไปถอกมองห้องมองห้องห้องน้ำนั่น ยามแรงๆพี่น้องนี่ ตะเวนกำลังสีรับขอบฟ้าพี่น้องงามๆเลย นะให้ยายอันใส่ดินเต็มเลยก็ให้ไปถอกให้ยาย แล้วยายนั่งบ่ได้ ออกกำลังกายแล้วว่านั่งอยู่ก็ซื้อบ่ได้ <laughs> เลยมานั่งมาเล่น
ร่างกาย
เห็นนั่น เห็นผู้เฒ่าเล่นขี้ดินคิดฮอดตอนยังน้อย ตอนยังน้อยก็นั่งเล่นดินพี่น้องเอ้ย พอเฒ่ามาก็เป็นเด็กน้อยอีกเทื่อนึงคือเก่า <laughs> คล้ายๆตอนยังเด็กๆกันนะยาย โอ้ยเสียงไว้ ยังเด็กน้อยแถวทาง อ้าวพอยายมันนัก เดี๋ยวสิไปเทให้ยาย อย่าไปเบิ่งหมองเทเนาะ ว่าเป็นเทใส่ยายเท นี่ยายจะไปเทหมองนี้ ล้อมนั่นเป็นล้อมนะพี่น้อง ก็สิมาลงคลิปให้สาวจ่อยพี่น้องสาวจ่อยเพิ่นนอนสลบ เฒ่าแม่ว่า ขึ้นมาแต่วัดแหละ อาบน้ำนอนป่านนี้ยังบ่ตื่นอยู่พี่น้อง เว้าถึงเรื่องฉีดวัคซีน ผู้เฒ่าว่าบ่เป็นเด้พี่น้อง คือยายไปฉีดวัคซีนมาบ่เป็นหยัง วัยรุ่นก็เห็นแบบเป็นกันทุกคนเลย แบบว่าฉีดมาแหละ ถือคิงไข้ยาย เป็นมาแล้วก็ไข้
เขายังคัดใส่
อ๋อยายยังขาดเยอะ
อืม
โอ้ยายฉีดมานี่แม่นสี่วันแล้วบ่
หัว
อืม <laughs> ใช้ย่างให้เบิ่งด้วยยาย นี่ยายเราย่างไปประมาณนี้พี่น้อง เราก็เลยบ่ได้ไปไกลบ่ได้ปานใด
อ่า
แต่ว่ายายก็บ่เอาไม้เท้าเนาะบ่ย้านล้มบ่ยาย
เราบอก เรา
ว่า
เรา
ซักไม้ซักไม้แบบ นี้เมื่อกี้
ถ้ามันจะว่า
นั่งลิ้นดินอยู่นี่
ว่ามันเคย
อืม
มาคัดเข้า
มันละคาดกันมันแห้งล่ม อ่า ก็เลยบ่ใส่ไม้เท้าดีกว่า
ไม่ใช่ ลูก
นี่ลิ้นดินพี่น้อง เป็นเด็กอีกทีหนึ่ง
เราสอง
<laughs> อ่า เก็บไว้กดโฟมไว้ มันเป็นแบบว่าถ้าเป็นดินดากนี่เวลาฝนตกนะยายเหยียบนี่
นะ
มันสิติดเนาะติดเกิบ อืมลุบผมนะพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเป็นดินดากแบบนี้เวลาถึงน้ำฝนนี่โอ้ย เวลาเฮาย่างมานี่ เหนียวคัก ติด รองเท้าบ่ยอมออก บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆตะเวนใกล้ลับขอบฟ้า เบิ่งยายยายอยู่ผู้เดียว ส่วน
อืม
สะอ่อนบ่นั่นก็บ่อยู่ไปงานวันเกิดหลานบ่
ใช่
หลานชาย เงินไก่โรงเรียนกันจะจ่อยอันนี้เป็นโรงเรียนนะพี่น้อง ข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ เป็นทุ่งนา ไว้ชมวิว ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องว่า หน้าแล้งมันสิเป็นจั่งใดแถวนี้ หน้าหนาวมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บ่คงว่าหน้าหนาวนี่อยู่ยากเนี่ยแถวนี้
อืม
มันโล่ง
อืม
เพราะว่าหน้าหนาวอั่นบ้านบ่าวโขงนี่สิสินานเนาะยายประมาณสองเดือนเนาะ เวลาหนาวนะ สองเดือนหมดแล้วหนาวนะหนาวนานได้บ้านเฮา ทั้งลมทั้งหยังในยามหนาวลมก็แฮง
ไม่ฮะ
บ่มีหม้องขุดเนาะขุดหินเนี่ยก็แม่นดูให้ดอกเฮาสิไปขนมาให้ดอก ก็มีหม้องขุดนะ เอาหินอันหินแห่น่ะ บ่
ไม่ใช่
บ่มักบ่ หรือว่าเอาหินมา เทเอาโลดนี่
ไม่ใช่ครับ
ได้จักรถหุ่นใดหนึ่งบ่หรือว่าเจ้าสิเทปูนนะ เอออยากได้เทปูนบ่ ฟังเบิ่งโควิดแล้วว่าสิไปอั่น สิไปเฮ็ดบัตรให้สาวจ้อยแหล้ว มัน
เรื่อง
มันจัง มันจังได้เงินเดือนเพิ่นเด้
เรื่องสักอย่าง
สักยา
มาโรงแรม เรื่องบ้าน
อืม
พอใช้แล้วว่า ทำมาขโมย คน
บ่เป็นหยังไปใช้ได้ แต่ว่าเมืองตอนนี้อยู่สวรรค์นี่เขาเจ้าปิดอยู่ เขาเจ้าบ่ให้คนคนนอกเข้าคนในออก ช่วงนี้ แขวงสะหวันนะเขตนี่เพิ่นปิดพี่น้องเอ้ย ปิดเมืองอยู่ ก็เฮาก็ไปมาหาสู่กันได้แต่เฉพาะในบ้านพี่น้อง ว่าแล้วอั่นว่าโควิดมันบางๆสิพาสาวจ้อยไป เฮ็ดบัตรประชาชนและจั่งมาอั่น มากรอก YouTube เพิ่นน่ะพี่น้อง พอได้เงินเดือนมาใช้ เพิ่นก็มีเงินเดือนแล้วแต่ว่ามันยังออกมาบ่ได้ ก็สิช่วยนางอยู่คันว่านางสิให้ช่วยพี่น้องลองถามนางเบิ่งก่อน เราต้องไปทำบัตรประชาชนแล้วก็ทำพาสปอร์ต พอทำอัน สองอย่างนี้เสร็จแล้วก็มาเปิดบัญชี เปิดบัญชีธนาคารอีก ตอนนี้ก็ให้นางสะสมเงินไปก่อน ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งสบายเลยมานั่งเทิงแล้วบ่ยาย มานั่งข้างล่างนำพี่น้อง
มันเย็นเลย
เย็นกว่า มื้อนี้บ่มีไผ ลูกสาวหลาบ่อยู่ก็เงียบเลย
อืม
<laughs>
ไม่ไม่งานแท้
อ่า อ่ะโอเคพี่น้องไปแล้วส่ำนี้แหละพี่น้อง เบิ่งยายเราเล่นขี้ดิน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
มาดี
บายดียายว่ะ กดไลค์กดแชร์ส่องบ่าวโขงนำพี่น้อง ส่องสาวจ่อยส่องสปินส่อง อยู่ในกลุ่มนี่แหละพี่น้องโอเค ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย โอ้ยน่ะยายบ่บ่แม่นไก่ยายบ่นี่นะ
มัน